หมุนนี่หมุนเบรกหมุนดิ ปล่อยเชือกกระเตงปล่อยเชือกเร็วกระเตง
เข้าไปเนี่ย
อ่ะไหนเรือกระเตงเช็ควิทยุหน่อยฮะเนี่ยเราจะเงียบแล้วเราจะให้กระเตงพูดแล้ว
อ่า
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ได้ยินไหมครับ
อ่าเสียงชัดเจน
แจ๋ว
อ๋อเจ๊
ชัดแจ๋ว
เฮ้ยลำใครเจ้าของโครงรามสามเหรอ
ใช่ใช่
รามสามเจ้าของวัว
สามรับสี่โอเค
ทุกคนทุกคนช่วยลุ้นด้วยว่าเราจะรอดหรือร่วง นี่นี่นี่น้ำน้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้ว
อ่า ฝั่งขวาเป็นวัดพนัญเชิงนะถึงแล้วนะ
ของเอิร์ธรามสี่ยกไปก่อนเลยยกก่อนเลย
ทุกคนผมไม่ได้บินโดรนแล้วนะ
ก่อน เลยไปก่อนทวีคูณกับรามสามแต่ปลายขวาเลย แต่ปลายขวาเลยขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปก่อนอ่าค่อยๆเลี้ยวไปค่อยๆเลี้ยวไป ซ้ายเลี้ยวไปเลยซ้ายเลี้ยวไปเลยซ้ายเลี้ยวไป ซ้ายเลี้ยวไปเลี้ยวไป เดี๋ยวเบรกเบรก
เฮ้ย หมุนนี่หมุนเบรกหมุนดิ กระเตงกระเตงกระเตง
กระเต้
กระเตงกระเตง
ไปกระเต้
กระเตงกระเตงปล่อยเชือกกระเตงปล่อยเชือกเร็วกระเตง กระเตง
มันนั่งเรือเข้ามากระเตง
เบาก่อนเบาก่อน เห็นไหมกูบอกแล้วไม่ยอมจ้าง
กระเตงไม่มา
ไม่ไม่ยอมจ้างทรัพย์โสพลสิบเก้าเป็นไงมึงเป็นไงหมดดีนะ เป็นไงล่ะ
รั่วเลยกระเตงไม่มา
ภาคภาคก่อนนะเอาขวาขวาอย่าเพิ่งดูนี่นั่นนะ เอาเบาให้เขาก่อนเบาก่อน
ทุกอย่างยกเว้นกระเตง
เจ้าท่าอยู่ไหน กระเตงอย่าเพิ่งปล่อยเชือกนะเดี๋ยวโค้งโรงเรียนต่อเรือต้องใช้บริการอีกหน่อยกูจะใช้ดีไหมวะ กูจะใช้บริการดีไหมวะ
ไม่คือคนภาคอะดีเว้ยยกเว้นเรือเรือไม่มา มาแต่คน
คุยหางเสือให้ดีก่อน
เออเรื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 อตังเกเขาอาจจะไม่คล่องอาจจะไม่คล่อง ตรวจใบอนุญาตด่วนๆอ่ะ
มารองรับงาน
ขอตรวจใบอนุญาตหน่อยครับ